ขอ เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ช่วงต่อจากนี้ไปเป็นรายการธรรมะ วันนี้พบกันในเช้าของวันเสาร์ ที่สิบ เดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ตรงกับวันแรมแปดค่ำ เดือนสิบเอ็ดปีชวด วันนี้เป็นวันพระโยม เป็นวันพระ เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะได้มีโอกาสเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมกัน ตามกาลตามเวลา ก็เป็นอย่างนี้เรื่อยมานานเท่าไหร่ บอกไม่ได้ แต่ใช้คำว่านานเท่านานก็แล้วกัน คนเราชาวพุทธทั้งหลายก็จะ มาวัด แต่ว่าในการมาวัน มาวันพระ ทำบุญวันพระเนี่ย แต่ละยุคแต่ละสมัยก็แตกต่างกันไปบ้าง แตกต่างกันออกไปบ้าง เมื่อสมัยที่อาตมาเป็นเด็กๆ ก็ไม่เด็กเท่าไหร่ เป็นหนุ่มๆแล้วก็เป็น การมาวัดนี่ หนึ่ง มาถึงแล้วต้องนั่งรอ มาถึงหาที่นั่งรอ <coughs> นั่งรอใส่บาตร การใส่บาตรของคนสมัยนั้น ใช้คำว่าสมัยนั้นเลย จะแก่ไปหน่อยไหมล่ะอาตมาเนี่ย <laughs> อาการใส่บาตรของคนสมัยนั้นว่างั้น ต้องรอให้พระท่านสวดพาหุงซะก่อน พอสวดอิติปิโสนี่ก็ ยังไม่เป็นไร นั่งฟังเฉย พอพระขึ้นบทคำว่า พาหุงสหัสสมาปินิมมิตสาวุทานตัง ตอนนั้นพากันลุกลึบเลย ปรุงปรังเปริงปรังกันเข้า ลุกไปใส่บาตร ประโลงโกรงเกรงกันไป แต่ว่าหลังจากนั้นมาพอมา ยุคปัจจุบัน ก็หลายปีมาละ ก็ไม่รู้ว่าประยุกต์กันมาอย่างไร เดี๋ยวนี้ดี โยมมาถึงใส่บาตรเลย บาตรตั้งไว้พร้อม โยมมาถึงใส่บาตรนำกับข้าวใส่ถ้วยใส่ ขัน เตรียมถวายพระ พอพระลงมาถึงก็ได้เวลาให้สัญญาณระฆังพระลงมาถึงก็ โยมก็ไหว้พระรับศีลเลยในยุคปัจจุบัน กราบพระรับศีล นี่ก็แตกต่างกันไปบ้างส่วนหนึ่ง และยิ่งมาสมัยปัจจุบัน ญาติโยมมีเวลาว่างน้อยลง ญาติโยมมีเวลาว่างน้อยลง อาตมาก็มาคิดว่า ทำอย่างไร จึงจะให้ ญาติโยมได้มีเวลามาวัด มาวาทัน เออทำไงจึงจะมาทัน พระโยมบางคนมาไม่ทัน บอกไม่มาดีกว่า รอใส่บาตรเฉพาะวันธรรมดาก็แล้วกัน ธรรมดาพระออก รับบิณฑบาตในเช้านิดนึง โยมก็ใส่บาตรเสร็จแล้วก็ไปไร่ไปนา ใส่บาตรเสร็จไปไร่ไปนา อาตมาก็เลยมาคิดกันใหม่ ก็ไม่คิดเฉพาะอาตมาคนเดียวหรอก ก็หลายๆรูป ก็คิดว่า เราต้องปรับ ปรับกลยุทธ์ใหม่ ใช้คำว่ากลยุทธ์เลย ปรับวิธีการใหม่ว่าทำยังไงจะให้โยมมาวัดทัน ก็เลยมาปรับเอาอย่างนี้ทางนั้นน่ะ เราไม่ต้องมัวแสดงธรรมแล้ว เราหาโอกาสอื่นมาแสดงธรรม แต่อย่างอาตมานี่ก็เนี่ยหาโอกาสอย่างนี้แหละมาแสดงธรรม โยมฟังบ้างไม่ฟังบ้างก็แล้วแต่เท่าที่ได้เท่าที่มี ก็ว่าไป ส่วนเวลาตรงนั้น ปล่อยเวลาให้ญาติโยมได้ กลับไปทำงาน โยมมาถึงก็ใส่บาตรใส่บาตรใส่บาตร พอได้เวลา ใช้คำว่าได้เวลาโดยประมาณก็ พระลงศาลาเสร็จแล้วก็ รับศีล โยมถวายทานเลย ให้โยมถวายทาน พอถวายทานเสร็จแล้วก็ รับพรเลย รับพรเสร็จไปใครไปมัน <laughs> ใครมีงานก็ไปรีบไป ใครไม่มีงานก็อยู่ทานข้าวที่วัด นี่ก็ทำกันมาหลายปีแล้ว โยมก็มาได้ส่วนหนึ่ง โยมก็มาได้ส่วนหนึ่ง นี่ปรับให้มันเข้ากับ เหตุการณ์ปัจจุบัน ให้มันเข้ากับเหตุการณ์ปัจจุบัน โยมก็ได้ทำบุญวันพระ แต่ก็มีผู้ที่ไม่เห็นด้วยก็มี ประเพณีเดิมๆรักทำไว้ดีแล้ว ทำไมมาเปลี่ยน ทำไมมาแปลง ว่างั้น ก็เอาไม่เป็นไร ก็ต้องแปลงให้มันทันยุคทันสมัยใช่ไหม แปลงให้ทันยุคทันสมัย ทำไม่ให้ ถ้าไม่ปรับอย่างนั้น ไม่ได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันมีการปรับ การเปลี่ยน การแปลง อยู่เนืองๆ แต่ว่าจะทำอย่างไร จะทำอย่างไร ที่จะให้โยมเข้าใจ จะให้โยมเข้าใจถึงความเปลี่ยนแปลงของโลก และในขณะเดียวกันเนี่ยอาตมาก็พยายามบอกโยม <coughs> บอกโยมว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ย คนฉลาดขึ้น อาตมาใช้คำว่าอย่างนั้นได้ไหม คนฉลาดขึ้น ไม่ว่าพระ ไม่ว่าโยม ก็มีความรู้ความฉลาดมากขึ้น ก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ไปตามโลกปัจจุบัน เปลี่ยนแปลงไปตามโลกปัจจุบัน แม้แต่ศาสนพิธีพิธีการต่างๆ ก็เปลี่ยน มีที่ไม่เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนไม่ได้ อยู่เรื่องเดียวคือเรื่องของพระวินัย แต่พอมาพูดเรื่องพระวินัยนี่ก็ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ชาวพุทธของเรา ก็มีทั้งผู้ที่เข้าใจ และไม่เข้าใจ ยังมีบางคนบางกลุ่มก็เข้าใจคลาดเคลื่อน ใช้คำว่าเข้าใจคลาดเคลื่อน ว่าสิ่งนี้คือพระวินัย สิ่งนี้ ไม่ใช่พระวินัย นิดๆหน่อยๆ แม้แต่พระสงฆ์เอง ก็ยังพยายามที่จะ บอกโยม ตามความเข้าใจของตนเอง ไม่ดูไม่วิเคราะห์ให้ถ่องแท้ อาตมาใช้คำว่าไม่ดูไม่วิเคราะห์ให้ถ่องแท้ อาตมาเป็นอีกรูปหนึ่งที่ พยายามดูพยายามวิเคราะห์ แล้วก็ถ้าสงสัยในบางเรื่องก็ถามพระเถระ หรือบางเรื่องก็เปิดดูในพระไตรปิฎก ในพระไตรปิฎกปัจจุบันก็ไม่ใช่เปิดยากเปิดเย็น เปิดดูในคอมพิวเตอร์ก็ได้แล้ว แล้วก็นำมาชี้นำมาบอกญาติโยมว่า สิ่งนั้นเป็นอย่างนี้สิ่งนี้เป็นอย่างนั้น นี่ก็ส่วนหนึ่ง ในยุคปัจจุบัน มันค้นหาอะไรต่อมีอะไรไม่ยากนักละ ค้นหาไม่ยากนัก แต่ก็ยังมีบางคนบอก โบราณทำมาอย่างนี้ดีแล้ว บางอย่างไม่ดีหรอกโยม ไม่ดี คือบางอย่างเนี่ย สมัยเก่าไม่สามารถทำได้ จำเป็นต้องทำอย่างนั้น ใช้คำว่าทำด้วยความจำเป็นก็มีเยอะ หลายๆอย่าง ที่พูดนี่ไม่เฉพาะ การ ศาสนพิธีก็ตามหรือทางพระวินัยก็ตาม บางครั้งบางคราไม่สามารถที่จะ ทำอย่างปัจจุบันได้ อาตมาอยากยกตัวอย่าง โยมทางภาคอีสาน จริงๆไม่ภาคอีสานมาอยู่กับแห่งเพชรเราเนี่ยก็มี แต่ว่านั่นนะสืบเรื่องมาจากภาคอีสาน พอสร้างวัดแล้ว ในตามพระวินัยเนี่ยในการทำสังฆกรรมเนี่ย ให้ทำในน้ำได้ เช่นสระมีสระใหญ่ๆมีบึงใหญ่ๆให้ทำแพลงไป ลอยลงไปกลางสระกลางบึง จนว่าวักน้ำไม่ถึงฝั่งนู่นแหละ เอามือสองมือวักน้ำ สาดขึ้นฝั่งไม่ถึงฝั่ง นั่นละให้ทำสังฆกรรมได้ แต่ว่า พอมาคนรุ่นปู่รุ่นพ่อเนี่ย แกก็สรุปเอา วัดแกก็สร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย สร้างวัดขึ้นมา จะทำสังฆกรรมทำยังไงไม่มี ขุดเข้า ขุด ขุดสมัยก่อนก็ไม่มีรถ แบ็คโฮอย่างปัจจุบันหรอก ก็ขุดมือเนี่ยนะพากันขุดเกณฑ์ชาวบ้านมาขุด ขุดสระหน่อย พอได้เป็นสระ น้ำมีบ้างมันบ้างสูบใส่เข้า สูบน้ำใส่เข้า แล้วไปปลูกศาลาปลูกกระต๊อบบนนั้น ในนั้น เรียกกันว่าสิม ภาษาอีสานว่าสิม สิมน้ำว่างั้น แล้วก็ให้พระไปทำสังฆกรรมกันเข้า ไปฟังปาฏิโมกข์ในนั้นบ้าง ไปสวดกฐินในนั้นบ้าง ไปทำภาวนาออกพรรษาในนั้นบ้าง แล้วแต่ เราไม่มีทางเลือก ไม่มีทางเลือก พอทำไปทำมาคนส่วนหนึ่งบอกนี่แหละถูกต้อง จริงๆแล้วไม่ถูกหรอกโยมไม่ถูกต้องเลย เพราะตามพระวินัยเนี่ยสระขุดก็ไม่ได้ ต้องเป็นสระธรรมชาติ ต้องเป็นสระธรรมชาติ นี่ก็เรื่องหนึ่งทำกันมานาน ถามว่าคนเก่า โง่ไหมเล่า บางครั้งก็ดูว่าไม่ใช่โง่นะโยมนะ <coughs> ไม่ใช่โง่หรอก แต่หมดทางเลือก หมดทางเลือก ก็จำเป็นต้องทำมาอย่างนั้นเรื่อยมาทีนี้ มาโง่ตอนนี้โยมนะมาโง่ตอนที่ว่า มาพาพระหนุ่มเณรน้อย บวชได้ใหญ่มาทีหลังเนี่ย ไม่แนะนำให้เขาเข้าใจ แต่ถ้ารูปใดที่มาค้นคว้าดูในพระวินัย ให้ถ่องแท้ก็จะเข้าใจ แต่คนส่วนหนึ่งที่ไม่ดูก็ไม่เข้าใจนึกว่านี่แหละคือถูกแล้ว นึกว่านี่คือถูก แต่พอมาปัจจุบันเข้า เหตุการณ์อย่างนั้นก็หมดแล้ว หมดไป เพราะความที่ ขัดสนและแคว้นเหล่านั้นก็หายไป โยมก็มาพากันสร้างโบสถ์สร้าง วิหาร แล้วก็มีเขตวิสุงคามสีมาเข้า พระก็มาทำสังฆกรรมในเขตวิสุงคามสีมา เมื่อก่อนหน้านี้บางครั้งบางคราในอำเภอหนึ่งมี เขตสีมาเพียงสองสามแห่งนะโยมนะ และพระที่จะไปร่วมทำสังฆกรรมในเขตวิสุงคามสีมาก็ไปไม่ไหว รถราก็ไม่สะดวกเหมือนปัจจุบัน ก็จะเดินมาก็เป็นครึ่งค่อนวันก็เดินไม่ไหวแล้วไม่เดินดีกว่า ก็ยอมทำกันไปตรงนั้นแหละ ถูกบ้างผิดบ้างก็ทำไป แต่ปัจจุบันนี้ทำถูกหมดอะ เพราะอะไรเพราะรถมี <coughs> ขออภัย รถรามี ในอย่างกับตำบลวังยางนี่ก็ ก็มีโบสถ์แค่วัดเรื่องหลายสามัคคี แล้วก็วัดตะล่อมสุวรรณาราม ทั้งตำบลเจ็ดวัดมีสองโบสถ์เท่านั้นนะโยม มีสองโบสถ์ แต่ว่าในสองโบสถ์นี่พระเต็ม และถามว่าแล้วในเจ็ดวัดที่ไม่มีโบสถ์ล่ะ ก็มาทำสังฆกรรมกันที่วัดเรื่องหลายนี่แหละ มาทำสังฆกรรมกันที่นี่ ไม่ว่าจะเป็น ฟังพระปฏิโมกข์ก็มาที่นี่ แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งในโยมที่ วัดใดที่รับกฐิน ก็จะมากรานกันที่นี่ มาถึงบอกหลวงพ่อหลวงตาผมขอใช้โบสถ์แป๊บหนึ่ง เอ้าหมดเลย ไม่ใครหวงแล้ว ไปทำสังฆกรรมไป นี่ก็เลยถูกต้องหมดแล้วในยุคปัจจุบัน ได้พูดถึงเรื่องความเข้าใจ ในพระวินัย อาตมาก็เลยพูดเหมือนว่าคนรุ่นใหม่นี่ ฉลาดและเข้าใจ จริงๆไม่ใช้คำว่าฉลาดก็ได้ ใช้คำว่าเข้าใจดีกว่า ที่เข้าใจเนี่ย เครื่องอำนวยความสะดวกบางอย่างมันเอื้อ จริงๆพระเถระในอดีตก็เข้าใจ แต่เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆไม่เอื้อที่จะทำอย่างนี้ได้ อาตมามาบอกพระตรงนี้ว่า มา ภาวนาวันออกพรรษาเนี่ย ให้มา มาภาวนาซะด้วยกัน เพราะภาวนาแทนปฏิโมกข์ เพราะปีหนึ่งสิบสองเดือนยี่สิบสี่ปฏิโมกข์เนี่ย ที่จริงแล้วสิบสองเดือนเหลือยี่สิบสามปฏิโมกข์เท่านั้นนะโยมนะ เป็นภาวนาซะหนึ่งคือกลางเดือนสิบเอ็ด เป็นภาวนา ไม่มีพระปฏิโมกข์ และพระปัจจุบันก็ไม่ขาดแล้ว ไม่ขาดปฏิโมกข์แล้ว เมื่อก่อนไม่รู้ พอออกพรรษาแล้วก็พากันขาดปฏิโมกข์ไม่ฟังแล้ว แม้แต่ในพรรษาก็ยังหาพระที่จะสวดปฏิโมกข์ก็ไม่ได้ บางทีพระมีสวดแต่ว่าสถานที่ไม่รู้จะไปฟังตรงไหน ก็มี แต่ในปัจจุบันในสถานที่ก็มี พระสวดก็หายากได้ตั้งแต่ว่าการเดินทางการจราจร ไม่ยากเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ก็พอได้หาที่ฟังพระปฏิโมกข์ได้ ในยุคปัจจุบัน เมื่อเป็นเช่นนั้นก็เลยไม่ขาดพระปฏิโมกข์กัน นี่ส่วนหนึ่งที่รู้ พระรุ่นใหม่เข้าใจในบางเรื่องแล้ว สองเรื่องศาสนพิธี บางเรื่องบางอย่างก็มีการ อบรม มีการ สัมมนา ให้พระที่อยู่ตามชนบทของเราเนี่ย ได้รู้ได้เข้าใจ แล้วก็มีการปรับ เปลี่ยนแปลง อยู่เนืองๆ เพื่อให้เหมือนกัน ให้เป็นหนึ่งเดียวทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรในการแสดงธรรมหรือการเทศน์ ว่าขึ้นธรรมะต้องขึ้นอย่างไร ตั้งนะโมตั้งอย่างไร ก่อนขึ้นธรรมะโยมต้องทำอย่างไร อะไรต่างๆเนี่ย ก็ ทีนี้เมื่อมาแล้วอบรมมาแล้ว มีการอบรมมีการอะไรมาเสร็จแล้วก็จะมาสอนโยมเนี่ย แล้วแต่ว่าพระรูปนั้นๆจะมีวิธีการบอกโยมอย่างไร แต่ก็มีบางวัดก็พระก็บอกโยมได้เหมือนกัน บางวัดโยมก็ไม่เชื่อแล้ว โยมทายกบางคนก็สำคัญเหมือนกัน ว่าฉันเกิดมานานแล้ว ฉันทำอย่างนี้มานานแล้ว พระที่เป็นผู้นำนี่เป็นพระลูกพระหลานอยู่บ้านนี้แหละ จะมาสอนฉันอย่างไร มาบอกฉันอย่างไร ฉันไม่เชื่อหรอก นี่อย่างนี้ก็มี ยังมีอยู่ แต่ก็คงไม่มากแล้วมั้ง คงไม่มากแล้ว พูดอย่างนี้อย่าว่าแต่ เรื่องอย่างนี้โยมนะมีบางเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญเป็นถึง เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย ต่างๆอย่างเช่น ไวยาวัจกร เวลาก็จะหมดขออนุญาตตรงนี้นิดนึงโยม ไวยาวัจกรของวัดแต่ละวัดเนี่ย บางคนไม่เข้าใจ แล้วพระก็ไม่สามารถบอก ไม่สามารถอธิบาย ถึงหน้าที่ของไวยาวัจกรให้ฟัง ให้รู้ให้เข้าใจได้ พอตั้งเป็นไวยาวัจกรปั๊บ นึกว่ามีอำนาจเต็มวัด ก็มี บางครั้งบางคราในเจ้าวาดบางวัดบางรูป ไม่สามารถบริหารได้แล้ว ต้องไวยาวัจกรบริหาร วันนี้อาตมาพูดลืมปิดแอร์เลยเนี่ยนะ ดังเข้าไมค์ซ่าซ่าซะมั้งเนี่ยเอาละหรือตรงน้ำสามนาที ก็ยังมีหลายวัดอยู่ ที่ไวยาวัจกรบริหารวัด บางแห่งเนี่ย จะ มีการรับผ้าป่า จะรับหรือไม่รับจะอย่างไรต้องให้ไวยาวัจกร เป็นผู้รับเป็นผู้ดำเนินการ ก็มี ไวยาวัจกรบางคนนี่ถึงขนาด ไม่พอใจเจ้าวาด ไล่เจ้าวาดเลย ว่าผมนี่แหละคือไวยาวัจกรละ ไล่เลย เมื่อไล่ไปแล้ว เจ้าวาดไปแล้ว ถูกไวยาวัจกรขับออกจากวัดไปแล้ว ก็ยังเข้าใจว่าตัวเองเป็นไวยาวัจกรนะ ยังเข้าใจว่าตัวเองเป็นไวยาวัจกร พอมีเจ้ามีพระรูปใหม่มาจะเป็นหน้าทำหน้าที่หัวหน้าสงฆ์ แกก็ยังชี้ซ้ายชี้ขวา บอกเขาว่า ผมนี่แหละคือไวยาวัจกรวัดนี้แหละ ที่จริงนะหมดไปแล้วหมดตั้งแต่วันที่เจ้าวาดองค์เก่าออกแล้ว ไวยาวัจกรเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดเฉพาะ รูปนั้นๆเท่านั้น ยกตัวอย่างวัดฤกษ์หร่ายสามัคคีเนี่ย ถ้าไวยาวัจกรมาขับเจ้าวาดโดยเฉพาะอาตมาเนี่ย ถ้าอาตมาออกจากเจ้าวาดไปแล้ว ไวยาวัจกรก็หมดไม่ต้องลา หมดเลย หมดโดยปริยาย ถ้าเกิดพระรูปใหม่มา แล้วได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาด นั่นแหละเขาจะ แต่งตั้งไวยาวัจกรใหม่ จะมาอ้างว่าผมคือไวยาวัจกรไม่ได้ณปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ว่า เจ้าวาดใหม่ มาตั้งไวยาวัจกร ปรากฏว่าไวยาวัจกรเก่ายังไม่ยอม ว่าผมนี่แหละคือไวยาวัจกรตัวจริงแหละตั้งก่อนนี้ ตั้งก่อนหน้านี้ว่างั้น ถูกแล้วตั้งก่อนหน้านี้แหละแต่ว่ามันหมดก่อนหน้านี้ไปนานแล้วหมดตั้งแต่วันที่เจ้าวาดเก่าเขาออกไปนู่นแหละ นี่ก็ส่วนหนึ่งระเบียบต่างๆนี่เป็นกฎหมายนะโยมนะเป็นกฎหมาย แต่วันนี้เวลาไม่พอแล้วอาตมาวันนี้ก็เลยพูดนู้นบ้างนี้บ้างอย่างละหน่อย จริงๆก็ว่าจะพูดเรื่องธรรมะแต่มันเข้าเรื่องนี้มาแล้วก็เลย เจินมานิดนึง เอาก่อนจบลาจากก็จะบอกโยมว่าวันนี้ทางวัดฤกษ์หร่ายสามัคคีนี่มีงานบุญงานเทศมหาชาติ ก็อยากจะบอกญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่า มาร่วมฟังเทศกันนะโยมนะ มาร่วมฟังเทศมหาชาติกัน มาฟังเรื่องพระเวสสันดรชาดกกัน สิบสามกันจบภายในวันนี้แหละ เอาละวันนี้ก็ ขออนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจ กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาโดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร